ขออภัยนะครับ พี่ส้มซ่าใช่ไหมครับ
นี่ใคร มีอะไร
ผมไข่นุ้ยนะครับ ไม่ทราบว่าพี่ส้มซ่ามีแฟนหรือยังครับ
จะมีหรือไม่มีแล้วมันเกี่ยวอะไรกับน้องคะ
คือว่าพี่ส้มซ่าเป็นคนที่มีรังสีออร่าแห่งความสวยแผ่ซ่านออกมาอย่างไม่จำกัดครับ แถมยังมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่ยอดเยี่ยม และมีศักยภาพในการเป็นผู้นำสูงมากครับ
What?
นั่นเลยทำให้ผมอยากพัฒนาความสัมพันธ์ที่จริงจังกับพี่ส้มซ่าครับ
น้องเป็นไรมากปะ
ถ้าเราได้คบกัน ผมเชื่อว่าคู่เราจะได้เป็น opposite attract ที่ใครก็จับตามองครับ เพราะผมก็ได้เหรียญทองฟิสิกส์โอลิมปิก ส่วนพี่ส้มซ่าก็ดีกรีดาวโรงเรียน
หยุดมโนค่ะน้อง ถามพี่ยังเอ่ยว่าอยากคบกับน้องไหม สภาพเนาะแค่จีบสาวยังทำไม่เป็น ไปหัดหวีผมให้มันดูเหมือนคนปกติก่อนเถอะ คนระดับพี่ต้องคบกับนักบาสโรงเรียนเท่านั้นอย่าพี่ไม่ได้ชอบเด็กเนิร์ดหน้าตาเฉมๆแบบน้องค่ะ
ขนาดการแข่งขันฟิสิกส์โอลิมปิกระหว่างประเทศผมก็ชนะมาแล้ว ผมเชื่อว่าผมก็สามารถเอาชนะใจพี่ส้มซ่าได้ครับ
พอเลยน้องไข่น้อย เอ้ย ไข่นุ้ย ไม่ต้องสาธยาย สรุปคือพี่ไม่ชอบเด็กเนิร์ด พี่ชอบนักบาสจบนะ เออ งั้นก็เชิญไปมีความสุขกับความสัมพันธ์ที่ไร้มิติทางปัญญาของพี่กับไอ้พวกนักบาสไปเลยครับ พวกที่เอาแต่โชว์กล้ามตะโกนเสียงดัง ตัวก็เหม็นเหงื่อ พวกที่ไม่เคยเปิดหนังสือเกินหน้าปก พวกที่คิดแค่ว่าโยนบาสลงห่วงมันคือความสำเร็จสูงสุดของชีวิต แต่จริงๆไม่เคยเข้าใจหลักการทางฟิสิกส์ของวิถีโค้งแบบ projectile เลย